ทั้งรักทั้งหลงน้องเกล น้องแอบิเกล ลูกสาวแม่ชมพู่ ช็อตนี้ได้คุณย่าอุไรวรรณมาเต็มๆ เผลอแป๊บๆ ซุปตาตัวจิ๋วน้องเกล เด็กหญิงแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ ก็จะย่างเข้าวัยสองเดือนแล้วล่ะค่ะ พัฒนาการเติบโตสมวัยน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยนักแสดงพิธีกรสาวชมพู่อารยานั้นได้ตั้งใจเลี้ยงลูกเป็นอย่างดี แก้มนี้จ้ำม่ำน่ารักน่าฟัดสุดๆเลยล่ะค่ะ ผลพวงจากการกินนมทุเรียนที่หม่ามี้นั้นชอบทานนั่นเอง ล่าสุดก็มีภาพน่ารักน่ารักของน้องแอบิเกลที่อัปเดตโดยป้อมวินิจ ช่างแต่งหน้าชื่อดังระดับต้นๆของวงการ และเป็นช่างส่วนตัวของชมพู่ ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมหลานตัวน้อย พร้อมแชะภาพกับแคปชั่นระบุว่า หลานสาวแอบิเกลของลุงป้อม หนูน่ารักมากๆเลยลูก ช็อตนี้พี่ๆแฟนคลับต่างก็เข้ามาส่งเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า น้องเกลนั้นมีความเหมือนคุณย่ามากๆ แต่มีความเป็นฝรั่งของคุณแม่ และคุณตาอยู่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวไร้ที่ติจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ